ดีสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก็วันนี้ผมเจมส์วอลลุ่ม
เจมส์เวกีครับ
ครับผมเราจะมาจัด
เอ พี ที
เอ วี ที จับฉลากแบ่งสายทีม เราจะมีอยู่สี่เซิร์ฟเวอร์ แต่จะมีอยู่บางเซิร์ฟเวอร์ที่จะชนะแบบแพ้บายและเข้ารอบ เข้ารอบอะไรนะ เข้ารอบชิงไปเลยนะ เราก็มาเริ่มกันจัดทีมแรกก่อนเลยดีกว่า
ครับ จัดเซิร์ฟเวอร์อะไร
นะ มันมันรวมเซิร์ฟเวอร์กันโอเคมาเราว่าผมจับนะเออวุ้นเอาเราอาจจะเน่าไปหน่อย
โอเคเซิร์ฟเวอร์นะ
ทีมกรรมไม่รู้ทำไมใต้พิภพทำไหมเขาเขียนว่าทำไหม
ทำใหม่นะ
ใช่ของใต้พิภพนะครับ ในส่วนของทีมแรกโอเค มา เราจะมาดูกันว่าทีมต่อไปจะมาเป็นของทีมอะไรอ่ะเราจับต่อเลยเพื่อไม่เสียเวลา
ทีม
เออทีมกรรมไม่รู้ทำไม เจอกับทีมแห่งเซิร์ฟเวอร์ใต้พิภพชื่อทีมแฮนดี้โอ้
แพนดี้หมีแพนด้าป่ะ
แฮนดี้แล้วได้คู่แรกแล้ว
หมีแพนด้าป่ะ
อ่า
อืม
อ่าเจออ่า วี เอส นี่ย่อมาจากกันนะเจเวกิ
อืม
มันย่อจากอะไรนะ
อะไร
วี เอส
วี เอส
อ่า
แปลว่ามีการสู้กันแข่งขันกัน
โอเคต่อไปทีมต่อไป
ครับผม
ทีมหลงเหลงแห่งใต้พิภพ
หลงเหลงโอ้ทำไมมีแต่ใต้พิภพหมดเลย
โอ้ไม่รู้อ่ะอ่าโอเควันนี้ตากล้องของเรานะเป็นเจมใหม่ล่าสุด
อืม
นะแต่เรายังไม่เปิดเผยตัวว่าชื่ออะไรแล้วกันรอไปติดตามกันดูเอง
อืม
นะทีมต่อไปโหได้ต่างเซิร์ฟแล้ว
น่ะ
นะแห่งวุ้นสวรรค์ทีมทัศน์อ่าทีมทัศน์แห่งวุ้นสวรรค์นั่นเอง
ทีม trust
ใช่มาอ่าไม่เข้ากับชื่อเมืองใหม่ละจริงเลยทัศน์มาหาอ่ะทีมต่อไปวุ้ยได้แล้ว
น่ะ
ของหลงเหลงนะหนูไม่รู้แห่งใต้พิภพน่าจะเป็นทีมของผู้หญิงแน่นอนเลย
หนูไม่รู้แห่งใต้พิภพ
ใช่ ใช่
ชื่อซะ
หนูไม่รู้
จังว่า
นะ
ไม่รู้
หนูไม่รู้ว่ามีแฟนอุ้ยได้ต่างเซิร์ฟเวอร์อีกแล้ว
ครับ
นะนี่เซิร์ฟเวอร์หน้าหนังสือ
ครับผม หน้าหนังสือ
ใช่ทีมอบอบ
อบอบอบ
อบอบอ่ะจิมกี้
ครับหยิบ
อบอบทีมต่อไปเลยอุ้ยแม่ได้คู่แล้ว
นั่น
ใต้พิภพ
นั่น
เทพเจ็ดวัน
ชื่อทีมเทพเจ็ดวัน
เทพเจ็ดวัน
นะครับ
ก็อย่างที่บอกไปมันจะมีทีมที่ต้องชนะบายไปด้วยที่ซึ่งจะเป็นทีมที่ขาดเหลือเกินเราเข้ามา
อืม
นะเราก็จะชนะบายเข้าไปเรามีการจับฉลากให้ดูด้วยมีคลิปด้วยก็คลิปเนี่ยแหละที่กำลังดูอยู่แหละ
อืม ใช่
ต่อไปทีม คุณมั่วแล้วนี่มันเจอกันนี่มันเจอกันนี่จะเจอใครอ่ะ
ใช่
อ่า ถูกป่ะ
อันนี้ เออใช่
อ่าทีมต่อไปของใต้พิภพคือขอร้องอย่าอิจฉา
ขอร้องอย่าอิจฉา
ของใต้พิภพนะครับเปิดลืมให้ดูเลย อ่าโอเค ปึ๊บ ทีมต่อไป แห่งเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์นี้คนเล่นพอสมควรนะครับ
นั่นไง
ให้ทาย
เซิร์ฟสวรรค์
ไม่ใช่ครับผม
จริงเหรอ
อวตารครับทีมเชอรี่
เอาทาง
เชอรี่
ชื่อทีมผู้หญิงแน่เลยอย่างเงี้ย
ไม่รู้นะ
เขาเขียนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับจะลูก
ภาษาอ๋ออยู่นี่ครับ
เขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย เขาก็เขียนมาอย่างนี้อยู่ อุ้ย ได้ทีมตั้งตัวแล้ว
แน่
ทีมนี้ชื่อคุ้นๆนะจากใต้พิภพทีมมั่วซั่วตัวเหล่งนะครับ
หมัวสัวตัวเหลง
อ่า
นะครับ อ่า
อือฮึอ่ะ อ่ะต่อไป ต่อไปทีมแห่ง หน้าหนังสือ ได้คู่ ต่อสู้ของ ของก๊กและคือทีมวุ้นแตกนะครับ
ทีมอะไรนะ
วุ้นแตก
หมุนแตก
ใช่ วุ้นแตก <coughs> ใกล้จะหมดรางแล้ว ต่อไป เป็นทีมแห่งเซิร์ฟ อวตาร นะครับคืองูกิงกอง
งูกิงกองกิงกองหรือกิงกอง
อ่า กิงกอง นี่เอาไปดู
งู กิงกอง
ใช่อันไหนที่มันไม่ลงตัวก็ชนะบายไปจบ เซิร์ฟเวอร์ใต้พิภพนะครับหนูไม่ยอมน่าจะเป็นทีมผู้หญิง
หนูไม่ยอม
อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมีตารางทำออกไปให้นะครับพร้อมกับคลิปวิดีโอ ในการจับฉลากแบ่งสาย ASURA Battle Season สาม ต่อไปได้คู่ต่อสู้ของทีมทัสและ นะครับเป็นทีมกากเซ อ่า โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า เรามาต่อกันเลยกับเซิร์ฟเวอร์หน้าหนังสือนะครับทีมก็ไม่รู้สินะ ถ้าคอนเซปต์ของ ห้องเราก็ทำอะไรก็ได้โตแล้ว นะครับ
ใช่ครับ
มาต่อไปเลย วุ้นสวรรค์
ครับผม
วุ้นสวรรค์น่าจะได้ทีมใหม่แล้ว
อืม ครับ
ในการตั้งตัวคือ The Avenger
The Avenger
โห The Avenger นี่ครับเขียนเป็นทุกคนเขียนเป็นภาษาไทยด้วยครับ
ออกเป็นภาษาไทยนะ
เพราะเขาเขาเขียนมาเป็นอย่างนี้
บังเอิญว่าบนเอ่อไม่เขียนค่อนข้างที่จะ English แน่นอน นะครับผม
โอเคต่อไปเลย เซิร์ฟหนังสือ
ครับ
ทีมนี้น่าจะบอกกับทีมเวกีนะครับ
อะไรครับ
ทีมปวกป่าครับผม
ที่ทีมอะไรนะ
ปวกป่า
คืออะไรครับ
ไม่รู้เขาเขียนมา
ปวกปลา
ใช่
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับผม
ไม่รู้อ่ะดิ
ปวกปลา
ไปต่อไปเลย
ครับผม
หน้าหนังสือเหมือนกัน
เออ
เมื่อกี้มีหนูไม่ยอม
อืม
อยู่ไหนนะ
หนูไม่ยอม
นี่ทีมนี้น้องไม่ยอม
น้องไม่ยอมโอ้เป็นสาขาสองหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ สาขาสองแห่งเซิร์ฟหน้าหนังสือ อ่า มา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  ต่อไปเลย แห่งเซิร์ฟ ให้ถ่าย
สวรรค์
อวตาร
อวตาร
ทีมนี้รู้สึกว่าน่าจะชนะไปทีมตาโขนครับผม ตาโขน ลายมือนี่ต้องมีการพัฒนากันใหม่นะเนี่ย เขียนไม่ค่อยสวยเลยนะ ต่อไป แห่งเซิร์ฟใต้พิภพใต้พิภพโอ้โห
ตาฟูโฟมนะโอเคโอเค
โอ้โห นะ ก็ชื่อทีมท่านฟังอ่อนมาก
ท่านฟังแห่งกิวซีรีส์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช
กิวอ๋อไม่ใช่นะ
่ คุณไปเรียกกระมั่วซั่วโอ้ อ่าต่อไป ต่อไปนะ แห่งเซิร์ฟใต้พิภพอีกแล้ว ใต้พิภพดิ
ครับ
ไม่มีข้อความอะไร
ครับผม
โอเค ชื่อทีมโหชื่อนี้อยากอยากอยากให้ได้เจอนะ ยอมแล้วค่ะ ชื่อน้องยอมแล้วค่ะ
เจอกับ กิว
เออ ท่านฟังอ่อนมาก ต่อไปเลย ใกล้จะหมดทีมของเราแล้ว แห่งเซิร์ฟหน้าหนังสือ ชื่อทีมซักกำป๋อ
สักกำบอ
ได้ อ่าดูกัน อ่า อ่ะต่อไป
ทีม
ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย
ทีมซักกำปอมันสะกดยังไง
เฮ้ยเฮ้ยหนังสือ มั่วหล่อเลยนะเจมไม่ขีดนะเดี๋ยวนี้นะ
ซักเอาซักมาสิ
อ่า
ไหนซักกำปอซัก
อืมต่อไป แห่งวุ้นสวรรค์ ทีมฝังแคส ฝังแคส
โอ้ ฝั่งแคท
แปลว่าอะไรครับเนี่ย
อุ้ย
อ่า
คนลุกเลยโอ้โห โอ้ดูดูแต่ละอันนี้เจ๋งๆทั้งนั้นเลยทีมดังๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห นะ ไม่รู้จะมาตกรอบหรือชนะเข้าไปทีมต่อไปอันนี้ฮอตฮิตมากในโลกของไซเบอร์
ครับ
นะทีมฮอร์โมน
ครับผม ทีมฮอร์โมน
อ่า
แห่งเซิร์ฟ
วุ้นสวรรค์
วุ้นสวรรค์
อ่าฮะ ทำไมถึงเรียกว่าฮอร์โมนนะพี่
อ่าคนเราเนี่ยส่วนมากมันจะมีฮอร์โมนในตัวไง
อ๋อ
มีความพุ่งพล่าน อยากที่จะชนะศึกครั้งนี้
ต่อไปอันนี้มันได้คู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม
ครับ
อ่ะต่อไปไอ้ทีมเนี่ยมันต้องชนะบายแน่นอนเพราะมันไม่มีคู่แข่งด้วย
ครับ
ทีมเกิดมาสายช่วยไม่ได้
เกิดมาสายช่วยไม่ได้
อ่าไม่ชื่อสมชื่อได้บายจริงเลย
นะครับ
โอเค นะก็น่าจะจบเป็นเท่านี้เดี๋ยวให้ดู กันดีๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่า ว่ายังไงว่าจัดทีมประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปดูตาราง
เริ่มจากซ้าย
ข้างในอีกทีหนึ่ง
โอเค
อ่ะให้เจมส์เวกิพูดบ้าง
อ่ะ โอเคนะครับวุ้นหน้าหนังสือทีมโอบกจะเจอกับทีมวุ้นแตกก่อนนะครับเป็นคู่แรกแล้วตามด้วยก็ไม่รู้สินะ วี เอส ก็คือแข่งกับปลวกป่านะครับผมทีมสุดท้ายของเซิร์ฟหน้าหนังสือคือน้องไม่ยอมแข่งกับสักกำปอนะครับผมเราเลื่อนมาที่วุ้นสวรรค์นะครับวุ้นสวรรค์นี้ ตรงนี้
ชนะบาย
ชนะบายนะครับผมฉะนั้นผมจะเขียนนะชนะบาย บายก็คือเข้ารอบไปลอง ไปรอซะกิลทรัสจะแข่งกับทีมกากเซเป็นทีมแรกของเซิร์ฟนี้นะครับตามด้วย The Adventure vs Fun Cast นะครับเราเติมเราเดินตามมาที่เซิร์ฟวุ้นใต้พิภพที่ค่อนข้างที่จะทีมเยอะมากนะครับผมผมคิดว่าการแข่งขันที่จะค่อนข้างที่จะดุเดือดนะครับทีมกำไม่รู้มาทำไมแข่งกับแพนดี้ ตามด้วยหลงเหลงแข่งกับหนูไม่รู้เทศเจ็ดวันแข่งกับขอร้องอย่าอิจฉามั่วซั่วต้วนเหลงแข่งกับหนูไม่ยอมท่านฟังอ่อนมากแข่งกับยอมแล้วค่ะแล้วก็มีชนะบายหนึ่งทีมก็คือเกิดมาสายช่วยไม่ได้นะครับ สำหรับ
วุฒ
เซิร์ฟวุ้นอวตารของเรานะครับผมมีทั้งหมดสามทีมเข้าร่วมก็คือเชอรี่เนี่ยจะแข่งกับงูเกงกองแล้วก็ตาขนจะเข้าไปรอก็คือชนะบายไปนะครับผมนี่คือตารางการแข่งขัน
โอ้
เอ บี ที Season สามนะครับ อีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไปกันเราจะมีการ ถ่ายทอดสดใช่ไหมครับ
อืม ถ่ายทอดสด ก็สามารถติดตามได้ที่หนึ่งเลยหน้าแฟนเพจ
ครับผม
สองคือในเว็บบอร์ดในส่วนของกฎกติกากฎกติกาของ เอ บี ที
ครับ
นะแล้วก็ สองช่องทางนี้แหละ
ครับ
นะเป็นการแข่ง เอ บี ที ก็สามารถดูได้ว่าคุณอยากจะเจอทีมไหนแล้วจะเจอทีมไหนแล้ว step ของเขาเป็นยังไง
อ่า อ่าเราจะมีการพากย์ไหม
มีเดี๋ยวจะให้เจมเมกิเนี่ยเป็นคนพากย์เดี๋ยวผมจะเป็นคนคุม
อ่า ครับผม
อีกทีหนึ่ง
โอเค
นะก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน
และ ครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ
เยอะ
เอ บีที
นะ
ซีซั่นสาม
โอเคยังไงก็สวัสดีสวัสดีครับ
ครับ